สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา 8:24 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านรุนหมู่ที่ 7 ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 158 คน ครูตชด 8 นาย ผู้ดูแลเด็กเล็ก 1 คน ด้านการเรียนของนักเรียนผลการสอบ NT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่าคะแนนต่ำกว่าปีการศึกษา 2557 ทุกรายวิชา จึงได้ให้ครูประจำชั้นสอนเสริมหลังเลิกเรียนและจัดอบรมเพิ่มพูนความรู้แก่ครูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ส่วนผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าปีการศึกษา 2557 ทุกรายวิชา มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ตั้งแต่ปี 2541 จนถึงปัจจุบัน 21 คนสำเร็จการศึกษาแล้ว 6 คน กำลังศึกษาอยู่ 9 คน และออกกลางคัน 6 คนในการนี้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ อาทิ ห้องการเรียนรู้ ICT ได้รับคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะจากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจำนวน 21 เครื่อง โดยสอนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เรื่องการวาดภาพและการใช้เมาส์ให้คล่อง สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เรื่องการใช้โปรแกรมต่างๆและการใช้อินเทอร์เน็ต นอกจากนี้วิทยาลัยการอาชีพสังขะยังเปิดการสอนวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นหลักสูตรระยะสั้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์อีกด้วย ด้านโครงการฝึกอาชีพวิทยาลัยการอาชีพสังขะได้เข้าไปสอนการสกรีนเสื้อลายต่างๆเช่นการ์ตูนตัวอักษรและรูปภาพ และสอนการทำน้ำยาล้างจานแชมพูครีมนวดผมและสบู่สมุนไพรแก่นักเรียนเพื่อนำไปประกอบอาชีพหารายได้ต่อไป นอกจากนี้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเข้าไปช่วยสอนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและการถนอมอาหารอาทิข้าวแตนสีสหายกล้วยเบกแตกน้ำพริกปลาช่อนหอมงาปลาส้มขนมเทียนน้ำนมข้าวโพดและน้ำดอกอัญชัน ด้านกิจกรรมสหกรณ์ในปี 2558 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการบันทึกบัญชีในสหกรณ์นักเรียนจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์และยังได้จัดกลุ่มนักเรียนบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ขยายผลสู่ผู้ปกครองจัดทำบัญชีครัวเรือนต่อไป ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโรงเรียนได้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าไปศึกษาดูงานนำไปปรับใช้ในแบบของตนเอง แต่ทางโรงเรียนขาดแคลนน้ำใช้ในพื้นที่การเกษตรเนื่องจากบ่อน้ำบริเวณโรงเรียนไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ตลอดปีทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงพระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนและสนับสนุนน้ำต้นทุนให้แก่ระบบประปาของหมู่บ้านโดยการขุดลอกสระเก็บน้ำของโรงเรียนจำนวน2แห่งและขุดลอกอ่างเก็บน้ำบ้านรุนเพิ่มเติม เวลา 10 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชำปะโตหมู่ที่ 3 อำเภออาโพน อำเภอบัวเชษซึ่งมีกิจกรรมเด่นคือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมด้านปศุสัตว์ในโรงเรียนระดับภาคที่ให้ผลผลิตเพียงพอบริโภคตลอดปีและเหลือแจกจ่ายให้นักเรียนนำกลับไปประกอบอาหารที่บ้าน รวมทั้งได้มอบไก่ไข่แก่ครอบครัวนักเรียนที่ยากจนแล้ว10 ครอบครัว ครอบครัวละ5 ตัวตลอดจนได้ขยายพันธุ์ลูกไก่ประดู่หางดำไก่พันธุ์พื้นเมืองที่โตเร็วทนร้อนและแล้งเพื่อแจกจ่ายแก่ชุมชนด้วย ส่วนการเกษตรมีการปลูกพืชตามฤดูกาลด้วยการก่อบล็อกล้อมแปลงที่ควบคุมปุ๋ยและน้ำได้จึงให้ผลผลิตดี โรงเรียนนี้เปิดการสอนตั้งแต่ปี 2532 ในระดับก่อนประถมถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 130 คน ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นใช้ภาษาสวยและภาษาเขมรแต่ไม่มีปัญหาการสื่อสารภาษาไทยเนื่องจากครูในโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นครูครุทายาท5 นายจากทั้งหมด 8 นายที่สำเร็จการศึกษากลับมาพัฒนาบ้านเกิดทำให้นักเรียนมีผลการเรียนในเกณฑ์ดีผลการสอบโอเน็ตเฉลี่ยสูงกว่าระดับโรงเรียนตชด.ทุกรายวิชา ในการนี้ได้ทอดพระเนตรศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนซึ่งสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจัดตั้งขึ้นในบริเวณโรงเรียนเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนและโรงเรียนโดยมีปราชญ์ชาวบ้านไปถ่ายทอดภูมิปัญญาการทอผ้าลายท้องถิ่นอาทิลายอันลูนซึมลายโฮและลายละมอและลายดอกคูณแก่ชาวบ้านให้ถ่ายทอดต่อสู่เด็กนักเรียนเพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านชำปะโตซึ่งดูแลเด็กอายุ 3-5 ปีในระดับเตรียมอนุบาลถึงอนุบาล 1 จำนวน 56 คนโดยเน้นการสอนแบบเรียนรู้กับธรรมชาติและปรับตัวเข้ากับสังคมทำให้เด็กมีจินตนาการกล้าแสดงออก นอกจากนี้ยังสอนให้เด็กรู้จักสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อให้เกิดสติมีปัญญาและความจำดี เวลา 12:21 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตาแตรวหมู่ที่ 9 ตำบลเทพอารักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ตั้งขึ้นเมื่อปี 2540 ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนระดับก่อนประถมถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 121 คน มีครูตชด. 8 นาย ในปีการศึกษา 2557 ผลการสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนดีขึ้น และผลการสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศในรายวิชาภาษาไทยและสังคมศึกษา โดยนักเรียนส่วนใหญ่ใช้ภาษาท้องถิ่น ภาษาเขมรในการสื่อสาร ทางโรงเรียนจึงเน้นการสอนวิชาภาษาไทยให้อ่านออกเขียนได้ ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน อาทิ การแปรรูปผลิตภัณฑ์การถนอมอาหาร โดยมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเข้ามาสอนแก่นักเรียน อาทิมะละกอแก้ว มะพร้าวแก้ว ถั่วกรอบแก้ว น้ำพริกปลาป่น กล้วยฉาบ ข้าวเกรียบ ผลหม่อน และน้ำผลหม่อนเป็นต้น ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้รับรางวัล เทคนิคยอดเยี่ยม สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ และการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนอาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2558 ด้านการฝึกอาชีพ วิทยาลัยอาชีพปราสาทได้เข้าไปให้ความรู้การทำโคมไฟจากรังไหม ทำช่อดอกไม้ และทำโคมไฟจากทางมะพร้าว ทำให้นักเรียนต่อยอดเป็นอาชีพสามารถหารายได้ได้ในอนาคต ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ทางโรงเรียนได้เปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับชุมชน มีการปลูกผักสวนครัว เช่นผักบุ้ง กวางตุ้ง ถั่วฝักยาว ฟัก บวบเหลี่ยม แตงกวา และถั่วเขียว ด้านปศุสัตว์ มีการเลี้ยงสุกร ปลาดุก ไก่ไข่ ไก่เนื้อ และกบ นอกจากนี้ยังมีการทำน้ำส้มควันไม้ และทำปุ๋ยหมัก โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปตรวจรักษาราษฎร โดยมีผู้ไปรับบริการด้านทันตกรรมและสุขภาพทั่วไป 303 ราย ส่วนใหญ่เจ็บป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจ โรคเหงือกและฟัน และส่งเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 13:52 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เดิมบ้านตาตุมไม่มีโรงเรียนในหมู่บ้าน เด็กๆต้องเดินทางไปโรงเรียนห่างไกลจากหมู่บ้านอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน เนื่องจากเดิมมีแต่เส้นทางเกวียน ต้องตัดต้นมะพร้าวทำสะพานเพื่อข้ามลำห้วย ทางกำนันและผู้ใหญ่บ้านจึงได้ทำหนังสือขอตั้งโรงเรียนตชด.ไปยังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ซึ่งได้เปิดการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2538 มีนักเรียน 90 คน ครูตชด. 8 นาย นักเรียนมาจากบ้านตาตุม บ้านดา และบ้านอาจือ โรงเรียนนี้มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่ 7 คน และจบการศึกษาแล้ว 4 คน อาทิระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมี และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ และมีศิษย์เก่าสอบบรรจุครูตำรวจตระเวนชายแดนครุทายาทรุ่นที่ 13 จำนวน 1 คน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้เข้าไปช่วยจัดห้องสมุดให้มีบรรยากาศในการอ่าน และได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาทิการเล่านิทานประกอบการเชิดหุ่น และให้นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยไปอ่านหนังสือให้นักเรียนชั้นเด็กเล็กที่ยังอ่านหนังสือไม่ออก โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องเทิดพระเกียรติ ประกอบด้วยพระราชประวัติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นอกจากนี้ยังมีสิ่งของเครื่องใช้ที่ขุดพบที่โรงเรียนตชด.บ้านตาตุม ซึ่งกรมศิลปากรระบุว่ามีอายุกว่า 1,500 ปี อาทิเครื่องปั้นดินเผา เครื่องพยาบาล โซ่ตรวนนักโทษ และโครงกระดูก โดยชาวบ้านเล่าว่าในพื้นที่แห่งนี้มีเจ้าบ้านชื่อนายสุรินทร์มาตั้งรกรากอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ในการนี้ได้มีพระราชบัญชาให้กรมศิลปากรมาตรวจสอบสิ่งของที่ค้นพบอย่างละเอียด เพื่อจะได้ทราบประวัติอย่างชัดเจน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตาตุมมีผลงานดีเด่นอาทิได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลดีเด่นลำดับที่ 2 ระดับเขต โครงการพัฒนาการผลิตพืชอาหารในโรงเรียนตชด.และชุมชน เนื่องจากสามารถปลูกพืชผักได้งอกงามดี ผู้ปกครองชุมชนและโรงเรียนร่วมกันถ่ายทอดและเรียนรู้ระหว่างกัน ด้านวิชาการผลการเรียนของนักเรียนทุกชั้นปีอยู่ในเกณฑ์น่าพอใจ คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาก่อน ซึ่งนับตั้งแต่มีโรงเรียนตชด.มาจัดตั้งในพื้นที่แห่งนี้ ช่วยให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการศึกษาและอาชีพที่ดีขึ้น โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน และหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปตรวจรักษาราษฎร ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับผู้เจ็บป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์2 คน ได้แก่ผู้ป่วยอายุ 19 ปี ป่วยเป็นโรคเนื้องอกที่เยื่อหุ้มสมอง ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช และผู้ป่วยอายุ 37 ปี ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตนเอง และโรคต้อหิน จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สำหรับบ้านตาตุม เดิมชื่อบ้านทมอ ตั้งอยู่ติดแนวชายแดน แรกเริ่มก่อตั้งมีราษฎร 20 ครัวเรือน ต่อมาราษฎรได้อพยพหนีภัยสงครามก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทำให้กลายเป็นหมู่บ้านร้าง และเมื่อคอมมิวนิสต์หมดไป ราษฎรจึงอพยพกลับมาอาศัยดังเดิม